เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมทีจะต้องสองทีอาร์และสแกมนะครับก็วันนี้มาคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายพร้อมกับ skin สุดหล่อเท่นี่ก็คือไม่ใช่อะไรครับวันนี้เหมือนเพื่อนเหมือนแฟนมันจะไม่อยู่ครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นั่นเองเย้ซึ่งก็ก็วันนี้ง่ายๆก็คือไม่มีอะไรทำนั่นแหละครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำคลิปแล้วด้วย แต่ว่าเห่อ skin ใหม่ไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นกับใคร เพราะว่าพี่ก็ไม่ให้เล่นด้วยโอ้บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยเล่นในโทรศัพท์แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมดูเชี่ยวชาญจังเหรอ เล่นมาบ่อยอยู่สมัยก่อน สมัยก่อนเล่นของปลอม สมัยนี้เล่นของแท้ แต่ฝีมือก็ยังเท่าเดิม คลิปหน้าอาจจะมีแบบเป็นคลิปสร้างบ้านก็แต่จะเล่นไปสักกี่วันดี เป้าหมายของคลิปนี้คืออะไรดี อืม หาเหล็กไหม ไม่ดิ สร้างบ้านดีปะ ไม่เอาไม่เอา สร้างบ้านไว้คลิปหน้า เอ่ม อยู่รอดได้ถึงห้าวัน โอ้แต่คลิปก็จะนานนะ ห้าวัน ห้าวันนี้ก็เท่าไหร่ ห้าสองสิบ เอ้า มันก็จะหนึ่งร้อยนาที ร้อยนาที มันก็จะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะดิเอาจริงเกมมันให้มาเป็นปุ่มอีกแบบ ปุ่มแบบหนึ่งนะ แต่ผม ผมเล่นแบบนี้สนัดตอนสมัยก่อน แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยชินแป๊บนึงนะครับขอเปลี่ยนก่อน เออ นี่แบบนี้แหละ เอ้า วัวหาย เมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมตีวัวนะ หายไปแล้ว หายสับสูญลงไปในน้ำ ว่าแต่นี่ผมเกิดกลางทะเลอย่างนั้นเหรอ อ๋อ อยู่นี่ ทะเลทรายไม่ชอบทะเลทรายเลยอะ เอาจริงคือผมรู้เรื่องฟีเจอร์เยอะอยู่นะ ก็น่าจะ มีความรู้แต่ไม่มี skill play ครับอย่างผมเนี่ย ตอนนี้ขอเดินไปวันๆก่อน ผมไม่ได้มาแบบ เล่นจริงจังอะไรขนาดนั้น เฮ้ยไกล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  อืมเอา อ่ะนี่หมัดเราเบาขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าไก่เลือดมันน้อยจะจัดเลยเหรอ มันควรจะ one shot นะ เพราะว่า มาลงเหมืองกันดีกว่าครับ นี่ ผม ผมว่าพวกเรานี่ ลงเหมืองช้าเหมือนกันนะ เอาล่ะครับคนดูตอนนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะหวังว่าจะเห็น กันนะ เพราะผมก็มองเกือบไม่เห็นเหมือนกัน แต่โชคดีที่ตาผมดี ก็เลยพอมองออกอยู่ ข้างหน้าอะไรนะทำไมมีแสง ทำไมมีแสงอ๋อ ผมต้องการแสง เฮ้ย โอ้ my god เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ผมเพิ่งรู้นะ ว่าอยู่ในน้ำแล้วมันทำให้การมองเห็นดีขึ้น หรือว่าผมแค่คิดไปเองเมื่อกี้มันสว่างขึ้นมากเลย ฮ่าฮ่าผ่าน เจอเหล็กด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดโมแจงเขาเปลี่ยนการ drop เหล็กเป็นแบบ ก้อนๆเนี่ยก็เพราะว่ามันจะใช้กับ ไอ้นี่ไม่ได้นะ ชื่อชื่อชื่อ enchant ว่าอะไรนะ Fortune Fortune ผมเป็นคนที่อยู่ในวงการแบบ ดูมานานนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้เก่งมาก และนี่เป็นการ Minecraft เอาชีวิตรอด โอ้สติ๊กหมด ซอมบี้เหรอ ไม่ต้องถามนะคะว่าจะ นี่ เปะ เปะ เรียบร้อย ตัดขาดจากภายนอก เอาล่ะในคืนแรกเราอาจจะอยู่ในถ้ำนะครับ ผมว่าผมน่าจะอยู่ในนี้ยาวๆเลยนะ เพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ของมันครบเลยอะ สภาพผมตอนนี้เหมือนมือใหม่เลยอะ กลัวๆ แต่ก็นั่นแหละ ก็มือใหม่จริงๆอะ อุ้ยข้างล่างมีเหล็ก ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกัน ที่แน่คือตอนนี้เสียงมันชัดอยู่นะ แล้วก็มีเสียง monster ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะครับแคมป์ไฟแล้วกันนะ อู้แต่มันเปลือง ไม้อะ อืม มา เผาเหล็กได้ แล้วเราก็จะลงไปข้างล่าง นี่เหล็ก เป้าหมายของคลิปนี้คืออะไรดีครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมอยากปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็ปิดแล้วกันนะ เออรู้แล้วเอาอะไรดี มีเกาะเหล็กครบเซต ครับเพราะว่าครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าหากว่ามีเสียงรบกวน แล้วก็ขอโทษที่เตือนช้าไปนิดนึง พอดีว่าผมก็เพิ่งจะได้ยินเหมือนกันครับ นี่เป้าหมายของเราคือเกาะเหล็กครบเซต โลก็สำคัญนะ ก็ทุกคนนะผมบอกแล้วนะ skin นี้ผมทำเองทำนานด้วย ก็ธีม skin เป็นพวกแบบ เรียกอะไร เป็นแบบ นักเรียนเออนักเรียน ขวานดีกว่า นี่ขวาน ดรีม ใช้ขวานดีกว่า ขวานกระแทกโล่แถมขวาน damage แรงกว่า กดฟาดกระโดดฟาด เดี๋ยวผมหาอาหารก่อน ตอนนี้มีเหล็กอยู่เท่าไหร่ สองชิ้น อือโอเค เตรียมตัวสำหรับการลงไป อ่ะเพราะว่า มา ไปไหนแล้วอะ เฮ้ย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 เออ หืม โอเค ระแวงระแวงยังไงก็ไม่รู้ฮะ ผมว่าเป้าหมายของคลิปนี้น่าจะเป็นจริงภายในไม่นาน ชุดเกราะเหล็กครบเซต เดี๋ยวผมได้ชุดเกราะเหล็กเมื่อไหร่ผมก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ เหมือนถ้ำนี้จะตันแล้ว ขึ้นกัน เดี๋ยวขึ้นไปตัดไม้ต่อด้วย อืม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง เอาละ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะต้องหาเหล็กเพิ่มแฮะ สี่โอเคเหลือห้า โอ้มีแม่มดแถวนี้นี่ น่าจะต้องหาเหล็กเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้ำนี้ก็ไม่น่าพอแล้ว ทำกางเกงก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เอาหมวกก็ยังไม่ได้ทำอีก โอ้ งั้นก็น่าจะพอทำหมวกดีกว่า น่าจะพอทำหมวกอยู่ ที่เหลือเนี่ย ผมว่าคลิปนี้น่าจะใกล้จบแล้ว เพราะว่ามันสิบสามนาทีแล้ว มา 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 เหล็กแท่งสุดท้าย แท่งสุดท้าย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงวะ ไม่เป็นไร สติ๊กฟรี โอ้ย เจ็บก็เจ็บ มันมืดแล้วเหรอ งั้นก็รอเช้าก่อนแล้วกันนะ ไปขุดหินรอ โอ้ มีของดีอยู่ขนาดนี้ ตรงนี้เลยเหรอ อืม ปิดแยกเหล็กยังไม่มีฮะ แต่ตอนนี้มีเหล็กอยู่ห้าก้อน หมวก อ่า ขาดเสื้อเกราะ เดี๋ยวตอนนี้ขุดหาเหล็กก่อนดีกว่า เสียดายจริงๆนะที่มันเอา copper มาทำของไม่ได้ มันทำได้แต่บล็อกอะ ถึงแม้มันจะได้เยอะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ มาทำของสำหรับเริ่มเกมไม่ได้อะ อุ้ย ขุดจนพังเลยฮะ ปกติสมัยก่อนผมจะเล่นแบบ ครีเอทีฟ สร้างของ สร้างบ้าน สร้างรถ สร้างที่ต่างๆ ผมว่าคลิปนี้เสียงรบกวนน่าจะหนักเลยแฮะ อ้าวล่ะ เรากำลังจะขุดหินไปเรื่อยๆ หาแร่แล้วก็รอเช้าด้วย แล้วก็เอาไว้เป็นบล็อกต่อสำหรับไอ้นี่ แล้วก็อาจจะใช้สร้างบ้านด้วย เอ๊ะ ทำไมมีดินอยู่ตรงนี้ ปกติของถ้ำหรือมั้ง เดี๋ยว ถ้ำเหรอ อืม งั้นต้องเช็ค ไม่เช็คนอนไม่หลับ เนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงมีดิน ก็ไม่น่ามีอะไรนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเช็คก่อนดีกว่าว่ามันเช้าหรือมืด อืม นี่มันก็มืดละ มันยังมืดอยู่เลยมันยังไม่เช้าเลย ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องขึ้นไปเช็ค คลิปยี่สิบนาทีละ มันก็ควรจะเช้าได้แล้วแหละเพราะว่า หนึ่งวันใน Minecraft มันก็ยี่สิบนาที แบ่งเป็นกลางคืนเจ็ดนาทีเช้าอีกสิบสามนาที มีทางที่ ลงมา เอาล่ะตอนนี้เข้าสู่วันที่สองแล้ว ที่แน่เลยคืออีน้ำนี่มันก็ไหลนานจริงๆไหนมันบอกก็ไหลได้แปดบอกว่ะ เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าวันสดใส ไปเดินทาง โอเคชุดกงชุดเกาะยังสภาพดี ออกเดินทางได้ อย่างเงี้ยกระต่ายมันวิ่งไว แถมตัวเล็กเลยตียากไม่ตีละ อุ้ย ทำออกไม่สนละ ไม่ชอบทะเลทรายเลย เฮ้ย ได้เนื้อกระต่ายมากินด้วย แล้วเราจะออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย คือที่เนี่ยคือ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมก็น่าจะไปฟาร์มเพิ่มนะ เฮ้ยทะเล โอ้ เดี๋ยวนะ น้ำแบบนี้น้ำสีแบบนี้ นี่มันมีฐานมันมีฐาน ห้า อุ้ยเหล็ก ขึ้นก่อนขึ้นก่อนออกซิเจนจะหมด คือมันไม่ใช่จะง่ายมันก็ประตูไม่ได้ โอ้เดี๋ยวผมมา part หน้าน่าจะมีบ้านแล้วแหละ โอ้ย ยังจะมียังจะเป็นทะเลทรายเหรอ โอ้ย เฮ้ย พ่อค้าพ่อค้า พ่อค้าพ่อค้า เฮ้ย จะเทรดไหมเนี่ย ยิงว่ะ ต้องการเชื่อ ไปเลย ไปละ อยากเจอพีระมิดอะในทะเลทรายจริงก็ควรจะมีพีระมิดนะ หรือไม่ก็ไบโอมเพลนหมู่บ้านก็ได้ หมู่บ้านทะเลทรายก็น่าสนใจนะ ทำไมถึงมีทั้งที่มันก็ตื้นแค่นี้เอง เออเอาออนพีเอ็กมาให้ว่ะก็ว่าทำไมคุณช้า โอ้ ทำตัน ก่อนอันนี้จำได้ว่าเหมือนจะเห็นถ้ำอยู่ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะถ้ำมันนั้น ไปไปต่อ เอ้ย รู้แบบนี้ถ้ำ ถ้ำแน่ๆ โอ้ยทำน้ำ ไม่ชอบทำน้ำจริงๆนะเนี่ย โอ้ อืม เดี๋ยวน่าจะต้องเดินไปต่อเรื่อยๆ จบคลิปนี้ก็น่าจะ ฟาร์มของต่อ นั่นทะเลอีกแล้วใช่ไหม ข้ามไปก็เป็นทราย ทำไมมันทรายเยอะจัง เจอกันอีกที ถ้าหากว่าเจอกันอีกทีคงแบบ ของน่าจะเริ่มฟูแล้วเจอกันอีกที ถ้าหากว่าจบคืนนี้ไป ผมปิดเลยนะ เออ โอ้ไม่นะ โอเค ไม่เป็นไร ตายของไม่ตกเว้ย เพราะฉะนั้น เออ ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าตายของไม่ตก อืม ผ่าน อืม ก็น่าจะได้จบคลิปแล้วแหละ แล้วพอขุดฐานกองนี้จบก็น่าจะปิดคลิปละ อืม ขุดแค่นี้พอ มา มา แป๊บนึงนะ ปรับมุมกล้องก่อน อืม เพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน เดี๋ยว part สองมานี่